One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีมีน วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้กับราศีมีนว่าปี 2566 เนี่ย ราศีมีนมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งเรื่องการงาน การเงินและความรัก แต่อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นภาพรวมมากๆตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็จิ๊บได้อธิษฐานเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้รับคำทำนายเลยนะคะอ่ะมาดูกันในส่วนของเรื่องการงานก่อนเลยนะคะสำหรับราศีมีนการงานนะคะ ภาพรวมเป็นแบบนี้ค่ะปี 2566 เนี่ยดูเหมือนว่าราศีมีนมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานใหม่นะคะ ถ้าใครต้องการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ปีนี้น่าจะได้เปลี่ยนแน่นอนนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเลยค่ะว่าเป็น The Death นะ The Death แปลว่าคุณอาจจะต้องจบโปรเจกต์จบงานงานหนึ่ง ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงานนะ คุณอาจจะเปลี่ยนงานนี้แล้วไปเริ่มงานใหม่ที่มอบหมายใหม่ขึ้นมาก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ศึกษางานใหม่ๆ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ๆ หรือว่าจบงานเก่าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆ คุณรู้สึกว่าคุณได้ทำงานที่ใจคุณรัก คุณได้ทำงานในสิ่งที่คุณตามหามา คุณรู้สึกว่าการเปลี่ยนเนี้ยมันดีขึ้น เพราะว่าไพ่เนี้ยคุมเรื่องราวนี้ไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันบอกเลยว่า แม้คุณจะจบกับงานเก่า แล้วเปลี่ยนมาทำงานใหม่ ให้นึกไว้เสมอค่ะ ว่ามันจะดีกว่างานเก่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้ค่าตอบแทนสูงกว่าคนอื่นนะคะ แล้วคุณก็มีความรู้ความสามารถสามารถเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่มีความรู้ในด้านนั้น ขยับมาเป็นคนที่มีความรู้ในด้านนั้นได้เก่งกว่าคนอื่นๆด้วยนะคะ แต่ข้อเสียค่ะ ในเรื่องของงานคือบางคนอาจจะต้องทำงานไกลบ้าน หรือว่าทิ้งสิ่งที่รักบางอย่างเพื่อที่จะได้ทำงานที่ตัวเองรักนั่นเองนะคะ โอเค การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสูงมากสำหรับราศีมีนในปี 2566 มาดูเรื่องการเงินบ้างค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้ The Death มาอีกแล้วนะ อันนี้อยู่ที่ตัวตนเลยนะคะ มี The Moon ด้วยค่ะ แน่นอนค่ะ ราศีมีนค่อนข้างจะอีรุงตุงนางในเรื่องหนี้สิน หรือว่าการเงินไม่ค่อยคล่องในปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ต้นปีอาจจะยังมีสภาพเป็นอย่างนี้อยู่บ้าง แต่ว่าไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสจบหนี้ได้แน่นอน คุณมีโอกาสจบหนี้ได้ แต่มันจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างนะ ไม่ใช่ว่ามีโชคลาภแล้วเอามาจ่ายได้หมดอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไม่เหมือนราศีกุมนะ แต่อันเนี้ยราศีมีนคือต้องยอมเสีย อาจจะต้องเสียของที่รัก อาจจะต้องเสียอะไรบางอย่างเพื่อให้จบหนี้จบสิน แต่ว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเสียดอกเบี้ยแพงมากกว่าที่คุณควรจะเสีย คุณรู้สึกแบบนี้เลย แต่ว่าการที่คุณจ่ายมันออกไปหรือว่าปล่อยมันออกไป หรือว่าจบหนี้ในตรงนี้มันจะทำให้คุณสบายใจขึ้น แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ดีนะคะ คุณสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวคุณเอง อาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงแรก อาจจะต้องยอมเสียอะไรบางอย่างเพื่อให้เริ่มต้นใหม่ได้นะ แล้วก็อาจจะต้อง ทำเพื่อให้จบหนี้จบสิน อาจจะยอมเสียดอกแพงๆช่างมัน แล้วก็จะได้หมดกันสักที หมดหนี้หมดสินในเรื่องนี้สักที restart ใหม่ในเรื่องนี้นะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะ พอคุณเสียอะไรไปบางอย่างแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นไพ่9เหรียญมาบอกว่า คุณสามารถที่จะอยู่ได้สุขสบายเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสทางการเงินในด้านต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เสียเพื่อเดินต่อไปได้ จบเพื่อให้เดินต่อไปได้ ราศีมีนมีลักษณะเป็นแบบนี้ในปี 2566 นะคะอ่ะถือว่าขยับดีขึ้นก็แล้วกัน อาจจะพบทางออกแต่ว่าต้องยอมเสียบ้าง เสียดอกแพง บางคนก็เสียดอกแพงนะ บางคนก็เสียทรัพย์ไปเลยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าทำให้ไปต่อได้เริ่มต้นใหม่ได้ แล้วก็คล่องตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่ะมาดูเรื่องความรักบ้าง ความรักสำหรับราศีมีนพ.ศ. 2566 เป็นอย่างไรบ้างภาพรวมนะ โดยรวมนะคะ ดูเหมือนว่ายังเป็นโสด ยังไม่อยากจริงจังกับความรักเท่าไหร่นะคะ ยังสนุกอยู่ ยังมีความสุขอยู่นะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักสนุกสนานเฮฮาไม่จริงไม่จังนะคะ แต่ว่าให้ระวังนิดนึง มีคนเข้ามาฉอเลาะ มีคนเข้ามาพูดโกหก มีคนเข้ามาก็ลอกก็ติด แต่ว่าแบบว่าดูเหมือนไม่น่าไว้ใจ ให้ระวังว่าเขาจะเข้ามาหลอกและกันมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามา แต่ไม่จริงใจ แต่หลอกแบบนี้บางคนก็ชอบ บางคนก็วินวินอะไรแบบนี้อ่ะอันนั้นก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าหากว่าซีเรียสเรื่องความรักในปี 2566 ให้ระวังว่าเขายังไม่ได้จริงจังกับเรา แค่สนุกสนานกันก็พออะไรเงี้ย สนุกสนานควงกันไปคุยกันไปแบบเนี้ย ถ้าคุณโอเคแบบเนี้ย ปีนี้ก็ถือว่ามีเรื่องแบบเนี้ยเข้ามาเยอะเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณมองหาความรักจริงจังข้ามไปก่อนนะในปีหน้านะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณจริงจังมันจะทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณคิดมากรู้สึกว่าความรักมีอุปสรรค แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ซีเรียส คิดซะว่ามันสนุกสนานมีคนเข้ามาคุยได้ทำความรู้จักกับคนเพิ่ม งั้นไม่เป็นไรแต่ให้ระวังนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ซื่อตรง ไม่ได้ซื่อสัตย์แล้วก็ไม่ได้จริงจังกับคุณเลยนะคะ โอเค ภาพรวมในปี 2566 ประมาณนี้นะคะสำหรับราศีมีน ถ้าดูตามนี้ก็คืออย่าไปจริงจังเรื่องความรักสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะ แล้วก็คนที่มีคู่แล้วอาจจะเหนื่อยใจหน่อยแค่นั้นเองนิดหน่อยนะคะ ตลอดทั้งปี แล้วก็เรื่องของการงานการเงินถือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลยในปี 2566 เดี๋ยวยังไงดูติดตามดูรายเดือนกันด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปแต่ละเดือนยังไงบ้าง ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณค่ะ